เสียชื่อมิ้นห้านิ้วอะนะ
อืมอืม
<laughs> น่ากลัว ภาพมาอีกแล้ว
ชอบพูดอะไรตอนกินข้าวอ่ะอ้วน
พวกเรา เราพูดอะไรผิดอะเราก็แค่บอกว่าเรากลัวเธอหนักไง
ก็ภาพมันต้องมาแหละภาพมันต้องมา
ยี่สิบบัว เอาอีกแล้ว ก็พวกเราอ่ะคิดไปเอง แต่พี่มิ้นก็กระซวกไม่ลงหรอก
อะไรวะ กินข้าวไม่ลง
หมายถึงกินข้าวไม่ลง ข้าวพุงข้าวพุง
ภาษาแต่ละภาษากระซวกกระซวกคืออะไร
กระซวกไง ใช่ มันคือการอุ้มหนัก พี่มินอาจจะแบบอุ้มพี่ไม่ไหว เนี่ย
อืมไม่ใช่อย่างนั้นเราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
พวกเราอ่ะ อ้าว หมายความว่าอะไร
หมายความว่าอืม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 
ว่า อะไร หมายความว่าใส่หมวกกันน็อกขับบิ๊กไบค์แล้วมันขึ้นลูกระนาดที่มันแบบตึกตึกตึกเงี้ยเหรอ
หมายถึงว่าเธอนอนลงไป
นอนทำไมยังไม่ง่วง
นอนลงไป
ไม่ง่วง
เราง่วงแล้วเราง่วงแล้ว
เราไม่ง่วงเด็ก เราจะหัดเธอขับมอไซค์ก่อน
เราง่วง
ไม่งั้นเรานอนไม่หลับ
อันนี้นี่จินตนาการไม่ได้จริงๆนะ ไม่เข้าใจอันเนี้ย บิ๊กไบค์เนี่ย
ก็ไม่ต้องเข้าใจไง อ่ะ เราจะให้เธอแบบเป็นมอไซค์แทนเราก็ได้แบบว่า เราเราจะจินตนาการให้เธอนึกภาพออกว่าการขับบิ๊กไบค์มันขับยากขับเย็นขนาดไหน
อืม
อืม เธอก็เป็นบิ๊กไบค์ให้เราก่อน เดี๋ยวเราจะหัดให้เธอเป็น เข้าใจไหม
อืม
ก็สมมุติว่าแขนเธอคือแฮนด์มอไซค์
อืม
เออ เราก็ ก็จะจับแขนเธอไง มอไซค์ มอไซค์ไง
อืม ไงต่อ
อืม แล้วเวลาขึ้นมอไซค์เราก็ต้องคล่อมใช่ไหม
อืม
เออ
เธอก็มาคร่อมเรา
แล้วก็
อืม
<laughs>
นะ
แต่ก่อนหน้าเรา
ทำตรงไหน
แต่เวลาคล่อมแล้วเราก็ต้องแบบว่าเพื่อความปลอดภัยก็ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยเวลาขับรถอ่ะ ทุกคนจำและนำไปใช้ ขับมอเตอร์ไซค์ทุกครั้งจับแฮนด์แน่นๆแล้วก็ขึ้นคล่อมแล้วใส่หมวกกันน็อก เพราะมันอันตรายมาก เวลามันขึ้นลูกระนาดงี้งี้งี้
อันนี้หลังไมค์นะไม่เข้าใจจริงๆ
นึกภาพออกไหม
เป็นหมวกกันน็อก
<laughs> ไม่เราจะคุยแค่ในไลฟ์เท่านั้น
ไม่ เราถามเธอตั้งแต่วันนั้นละ
ไม่เราไม่ไม่ไม่บอกพี่บอก
มันต้องอธิบายให้เราฟัง
ไม่ เข้าใจได้แล้วน้องบอกเข้าใจได้แล้ว พี่มิ้นไม่เข้าใจทุกคนต้องไปสาธิตตอนอยู่ต่อหน้า
ไม่เข้าใจจริงๆไม่เข้าใจจริง
พี่มิ้นถึงจะแบบอ๋ออย่างนี้
อ่อนอ่อนอ่อนเรื่องพวกนี้ยอมรับ อืม
นอนไม่หลับ
อืมอืม
พี่มินไม่รู้เรื่องเราก็คุยกันต่อคนที่รู้เรื่องเราก็จะคุยกันโอเค
จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่อย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบเรื่องอย่างนี้เท่าไหร่
ไม่ชอบอันนี้เท่าไหร่คืออะไร
อืมไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
ไม่ได้บอกให้มีอะไรกันเท่าไหร่จะหน่อยบอกว่าให้ขับรถ
ไม่ใช่ไม่ค่อยชอบแบบเรื่องอย่างนี้เท่าไหร่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอย่างเรื่องอย่างนี้เท่าไหร่
อืม
อืม
จริงเหรอ
อืม
จริงอะ
จริงรอปะล่ะ
ดูมองตาก่อนก่อนที่จะพูดว่าจริง
จริง
จริงเหรอ
จริง
โกหกข้าวติดคอเว้ย
ใช่ดิจริงจริงจริง
<laughs> พี่มิ้นไม่ทันพี่มิ้นไม่ทัน พี่มิ้นทันแหละแต่พี่มิ้นแกล้งอ่อนอ่อน
อืม
กาก
ไอ้หมวกกันน็อกนี่ไม่เข้าใจจริง
เธอไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นลูกระนาดเหรอ
หมวกกันน็อกนี่คุณใส่อะไร เอ้ยยังไงอะ
อืมเราก็แค่บอกเด็กๆว่าเวลาขับมอเตอร์ไซค์ก็ใส่หมวกกันน็อกด้วย เพราะเวลามันขึ้นลูกระนาดมันอันตรายเดี๋ยวรถล้มแค่นั้นเองเธอคิดอะไร
เออเราคิดอย่างนั้นแหละเรื่องอย่าง
ทำไมต้องขยายความด้วยอ่ะ
เราคิดเรื่องอย่างนั้นเลย ที่ติดบวก
นี่ขนาดคนไม่ค่อยคิดนะ
เธอกับเธอเนี่ยคุยแบบคิดดีไม่ได้อะคุยกับเธอน่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยคุยเรื่องอันนี้อะเธออะคุยกับเธอน่ะ คิดดีไม่ได้คิดดีไม่ได้
<laughs> เราคิดดีไม่ได้ตรงไหน กวางไม่ต้องพูดลงมือปฏิบัติใช่ไหม ใช่มันขึ้นลูกระนาดถี่ลูกระนาดมันถี่ด้วยทุกคน เนี่ยลูกระนาดมันถี่พอเราขี่มอเตอร์ไซค์มันก็จะถี่กันมันก็จะ <laughs> คิดดีไม่ได้อีกแล้ว
นึกภาพหมวกกันน็อกไม่ออกหลังไมค์
เอ้า หลังไม่อะไรวะ
หมวกกันน็อก
ก็แค่ใส่หมวกกันน็อกเฉยๆเออใส่หมวกกันน็อกเก็บเสียง <laughs> ใช่ลูกระนาดมันถี่
พอแล้วพอก่อนข้าวอ่ะเดี๋ยวจะกินอย่างอื่นไม่ได้
ไม่กินอีกเหรอ
อืม อุ้ยเสื้อไหม
ถอดหมวกกันน็อกตำรวจจับไหม หมวกกันน็อกไม่ถ้าถ้าไม่ใส่หมวกตำรวจก็จับแต่ถ้าผ่าไฟแดงอะตำรวจไม่จับ ผ่าได้ผ่าเลย สร้างห้องเก็บเสียงร้องเพลงแน่เลยใช่ค่ะเพราะว่าพี่มิ้นชอบร้องเพลง อย่าผ่าเอาไม่ได้เหรอ ผ่าไฟแดงก็ไม่ได้เหรอ โอเค ห้ามผ่าไฟแดงนะเดี๋ยวตำรวจจับนะทุกคนนะ ต้องมีใบขับขี่
อุ้ยพัดลมน้องหนึ่งนี่เย็นว่ะ เธอมานี่เธอสบายนะอืม
ไปอยู่ด้วยได้เลยปะ
อืม
มีครบหรือยัง
บ้านไม่มีแอร์ บ้านไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ไม่เป็นไรเราอยู่ได้
อยู่ได้ไหม
อยู่ได้
ตอนแรกพี่กวางมาพี่ก็ถามพี่กวางก่อนนะเว้ยว่าแบบ กวาง เราอ่ะไม่อยากไม่กล้าให้เธอมามาบ้านเราเลยนะคืออย่างนี้เว้ย เราอ่ะ เขาบอกว่าเราไม่ใช่คนรวยไงเราก็บอกว่า เออบ้านเราอ่ะนะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ บ้านเราอ่ะ เออไม่มีแอร์นะเธออยู่ได้ไหม คำเดียวที่พี่กวางบอกพี่ว่า เธอเห็นเราเป็นคนแบบไหน เธอมองเราเป็นคนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ เราเราก็เราก็ไม่รู้ไงบางทีเขาติดอยู่ความสะดวกสบายอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่า พอเขามามาเจอบ้านเราเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่ากลัวเขารับเราตัวเองไม่ได้นะแต่กลัวเขาแบบว่าเขาจะอยู่ได้ไหมเขาจะกินได้ไหมอาหารบ้านๆหรืออะไรอะไรเงี้ย อืม กวางตอบว่า เอออะไรนะ เธอมองเราเป็นคนแบบประเภทแบบไหนหรออะไรเงี้ย เออแล้วพี่ก็เลยบอกว่า แล้วพี่กวางก็เลยบอกว่าอืม เราอะอยู่ได้หมดแหละเราอยู่ได้ยิ่งกว่า ที่เธอคิดอีกอะไรอย่างเงี้ย แบบ คือฟังแล้วคือทุกคนคือแบบว่า ถามว่าอายคำว่าอายอะไรเงี้ยมันไม่ใช่คำว่าอายอะไรหรอกคือ บางคนที่ เขาเป็นเพื่อนเราหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขาแบบมาเจอความลำบากหรือแบบอะไรอย่างงี้ไง แต่นี่คือชีวิตเราถ้าเขาแบบว่าอ่าอยู่ได้รับได้ในสิ่งที่เราแบบอะไรอย่างเงี้ยอืม เราก็จะรู้สึกว่า คือเข้าใจไหมเขาคนสวยมากอ่ะเออเขาคนสวยมากดูแล้วเขาน่าจะแบบว่า มีพร้อมทุกอย่างสะดวกสบายทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขามาถึงไม่มีน้ำอุ่นอาบนะอากาศเย็นนะ ถ้ามาหน้าร้อนเนี่ย เธออยู่ไม่ได้นะเราอยู่ชั้นบนเราไม่มีแอร์อะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยแบบ แต่คำตอบที่ได้มาคือ กวางได้หมดเลย คือพี่ตกใจตรงนี้แบบ เธอรับได้เหรออะไรเงี้ย ได้หมดเลยนะคือได้หมดเลยอืม ก็แบบ มัน happy อะทุกคนคือมันมันไม่ได้ต้องแบบว่า อายอะไรหรือว่ากังวลอะไรหรือกลัวอะไรอะ กล้าพี่กล้าที่จะพูดแบบอืม ว่าเราไม่มีนั่นนะเราไม่มีนี่นะแต่เราอะกำลังจะสร้างนั่นสร้างนี่นะ เมื่อก่อนตอนตอนพี่พี่กวางคบพี่ใหม่ๆอะกวางก็ไม่รู้หรอกว่า อ่ะพี่ทำงานอะไร แล้วก็พี่ไปสอบอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย พี่กวางแบบ เฮ้ย กลับมันพลิกมันพลิกกลับเนาะ กลับพี่กวางกลับมองว่าเธอเป็นถึงแบบทนายความเลยนะแต่เราอะไม่ได้เป็นแบบ เราอะแค่ทำงานแบบ หน่วยงานรัฐหรือว่าทำงานอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ได้แบบบรรจุเลยอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยบอกพี่กวางคำเดียวว่า อืมเราไม่เคยมองใครแบบ ไม่ได้มองใครแบบว่าคุณจะทำงานอะไรตำแหน่งอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลย คือตอนแรกพี่กวางเขาเปรียบเทียบไงเขาแบบว่าเออแบบ เธอเป็นถึงแบบขั้นนี้นะสายสายของพี่มันจะต้องไปแบบเป็นสายนู้นหมดเลยใช่ปะล่ะสอบในสายนู้นหมดเลยอ่ะพี่กวางแบบตอนแรกพี่กวางก็ลังเลอยู่แหละที่จะคุยกับพี่อ่ะคือพี่กวางคิดว่าพี่น่าจะไม่ใช่คนแบบว่า เป็นอย่างเงี้ยคือต้องเป็นคนแบบต้องอ่านหนังสือจะต้องแบบอะไรเคร่งเครียดหรือจะต้องอะไรอย่างอะไรอย่างเงี้ยอืม กวางคิดอย่างนั้นแหละ แต่ก็ขอบคุณแหละที่แบบว่า อืมแบบ ยังไงอะรับได้รับได้ทุกอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม บางอย่างที่เรากลัวแบบสมมติเราจะมีแฟนเราก็แบบถ้าสมมติเราจะเอาแฟนมาบ้านเราก็กลัวเขาแบบว่าจะอยู่บ้านเราไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยอืม จนจนวันนั้นน่ะก็นั่งคุยกับพี่กวางหลังจากที่พี่กวางกลับ กลับไปกลับกลับโคราชอะค่ะว่า เราแบบ เวลาเธอมาเราอยากจะแบบอืมอยากจะทำแบบเราจะทำอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยพี่ค่อยๆทำเรื่อยๆนะ ถามพี่กวางได้เลย พี่แบบค่อยๆทำค่อยๆสร้างค่อยๆแบบ ค่อยๆแบบค่อยๆเรื่อยๆจากเมื่อก่อนไม่ค่อยมีแบบ มันก็ค่อยๆค่อยๆมีของมันอะเออ มัน อย่างว่าเลยเนาะเราเราอืม
เคยเคยเคยทะเลาะกันด้วยเคยทะเลาะกันเรื่องแบบนี้แหละเหมือนตอนนั้นอะ คือนางมีรถใช่ไหมนางมีรถแล้วตอนที่รู้จักกับพี่กวางอะ แล้วก็ทะเลาะกันเพราะว่าพี่อะบอกเขาว่า ถ้าเธอไม่มีรถเธอรู้ปะว่าเราจะไม่คุยกับเธอ เธอรู้ปะว่าเราจะไม่คบกับเธอ
อืม โคตรฝังเลยคำเนี้ย
พี่พูดคำนี้เลย
เออ โคตรฝังเลยอะ คือแบบ
อืม
แล้วถ้าเราไม่มีรถล่ะเราคงไม่ได้คุยกับเธอหรอก
อืม
เกี่ยวหรอหรืออะไร
นางก็เลยเข้าใจว่า พี่กวางชอบความสบาย ชอบการกินหรูอยู่แพง ชอบการแบบว่าอยู่ในที่ที่สบายแบบไม่ต้องมาแบบ ลำบากอะไรอย่างเงี้ยกับเขาอ่ะ แต่ในความคิดของพี่พี่เข้าใจว่าที่เราไม่ไปหาเธอถ้าวันหนึ่งเธอไม่มีรถแล้วเราไม่ไปเราไม่อยากไปหาเธอเพราะว่า เธอต้องออกมารับเราด้วยมอไซค์ เธอลำบาก เรามองแบบนี้นะ เออเรามองของเราแบบนี้เราเข้าใจว่า เฮ้ยเราไปหาเขาอ่ะเขาต้องลำบากขับมอไซค์จาก ที่นี่มาหาเราที่นครสวรรค์อย่างเงี้ยนะมารับเราหรอหรืออะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า
เวอร์ใครจะขับไปนครสวรรค์วะ
เฮ้ย ก็ก็ ก็ความคิดเราอะตอนนั้นอะที่เราคิดเราคิดว่าเราไม่อยากให้เธอแบบต้องขับมอเตอร์ไซค์มารับเราหนึ่งเสี่ยงด้วยอันตรายของเธอเองสองเราก็เสี่ยงไปกับเธออืมไม่ได้ว่ากลัวความลำบากอย่างนั้นไม่ได้มองว่าเฮ้ยไม่มีรถไม่เอาอะคนนี้จนเราไม่ได้คิดแบบนั้นเว้ยแต่เรากลับคิดว่าเขาลำบากว่ะที่เขาจะต้องถ้าวันนั้นฝนตกวันนั้นเกิดมีอะไรที่แบบว่าเขาต้องขับรถมาหาเราอะ
อืม
อืมอันเนี้ยคือเรามองถึงตัวเธอแต่เธอกลับมองว่าตัวเราอะถ้าจะคบแต่คนมีรถเท่านั้นหรอเธอมองแบบนี้อืมก็เลยทะเลาะกันเพราะความคิดไม่ตรงกันเราเป็นห่วงเขาแต่เขากลับมองอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
อืม หนักเลยแหละตอนนั้นคือแบบว่า
อืม
แบบคือพี่เคยเคยอย่างนี้ถามว่าเรื่องซื้อรถซื้ออะไรเงี้ยเราก็มีเงินเก็บอยู่ส่วนหนึ่งแหละที่เราจะสามารถซื้อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแค่ยังไม่ใช่เวลาหรือจังหวะนั้นเราเคยคบกับคนคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเมื่อไหร่จะมีรถสักทีอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
คือเข้าใจไหมทุกคนคือพี่อยู่บ้านอะแบบว่า
หืม
เดี๋ยวอะไรไม่รู้ติดฟัน
อ๋อ
คือพี่ทำเออจะบอกว่าคือพี่ทำงานที่บ้านอะเรื่องรถหรืออะไรอะมันไม่ใช่ความจำเป็นของพี่เลยอะที่แบบว่าทำไมตัวเองจะต้องออกมาเพื่อให้ตัวเองแบบมีภาระเพิ่มขึ้นอ่าทุกคนเข้าใจไหมคือแบบว่าพี่อยู่บ้านอะแม่ทำให้หมดทุกอย่างเลยทำกับข้าวทำอะไรกลับมาถึงก็กินข้าวที่บ้านอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีความสะดวกสบายอยู่แล้วอะเราพอเราได้เงินเดือนใช่ไหมเราอยากกินอะไรอยากซื้ออะไรคือเราแบบมีแบบหมดทุกอย่างเลยคือแบบมันสบายมันอิ่มมันแบบอืมฉันไม่มีก็ได้รถไม่เห็นจำเป็นที่ฉันจะต้องมีเลยจนวันหนึ่งแบบว่าเขาบอกว่าคนคนคุยกับคนคนนึงว่าเออทำไมไม่มีรถสักทีแต่ตอนนั้นอะแต่ตอนนั้นอะมันยังไม่พร้อมที่จะมีคือมันยังไม่พร้อมที่จะมีเพราะว่าต้องเก็บเงินให้ได้ตามตามจำนวนที่เราต้องการก่อนอะเราอยากได้เราเราไปนอนกันนะคะคะเราเราเราอยากออกเยอะไงเราอยากจะใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยอืมเราอยากจะใช้เยอะอะเออเราก็เลยรออะแต่เราไม่บอกเขานะว่าเรามีเท่าไหร่เราไม่บอกเขาเลยว่าแบบนั่นกินอีกละเราไม่ได้บอกเขานะว่าเราแบบเรามีเท่าไหร่เนาะเราไม่ได้บอกเลยว่าทำไมเราไม่พร้อมที่จะซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมแต่จริงๆอ่ะมีนะแต่ยังไม่ยังยังมันยังไม่ถึงเวลาเออแล้วพอเขาเลิกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เลยรู้สึกว่าอืมเราอาจจะแบบหลายๆคนละค่ะที่เคยคบอะก็จะเป็นอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ย
มันอยู่ในกล้อง
อืมนั่นแหละแล้วก็ เพราะก็ถามว่ามีรถมันก็เป็นความภูมิใจของเรานะเพราะว่าเราอายุเท่านี้แล้วเราควรจะมีได้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันควรจะต้องมีอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนถ้าไม่มีก็ไม่เห็นถ้าสมมติว่ามันถ้าถ้าไม่คิดที่ว่าจะทำให้ตัวเองลำบากขึ้นก็อย่าอย่าอย่าเอาอะไรแบบเหมือนไปเพิ่มภาระให้กับตัวเองอ่ะอืม
หลอดใช้กระดาษจับเมื่อกี้อะใช้ทิชชู่ด้วย
จ้าจ้าจะให้เขากินเถอะ
<laughs>
นั่นแหละเพราะตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะอ๋อเปรี้ยวเพราะตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่า ปองก็เป็นแบบแรงบันดาลใจหลายๆอย่างที่อยากจะให้ทำอะไรอะไรเงี้ยไอ้คิดไอ้ที่คิดทำบ้านทำน็อกดาวน์ข้างหลังบ้านอ่ะ
นี่กระดาษ กระดาษแอลกอฮอล์
อืมไม่เคยมีความคิดหรอกไม่เคยมีความคิดที่จะทำหรอกนะเพราะว่าอยู่กับพ่อกับแม่อยู่ตัวคนเดียวอยู่กับพ่อกับแม่ก็สบายทุกคนเข้าใจความหมายของคนอยู่กับพ่อกับแม่ไหมอยากได้อะไรอยากกินอะไรมันสบายไปหมดทุกอย่างเพราะว่าเมื่อก่อนลำบากลำบากที่เราเลือกที่จะไปทำงานต่างจังหวัดเองทั้งๆที่บ้านก็ไม่ได้อยากให้เราไปอะไรเงี้ยอืมเพราะตอนนี้แบบว่าเออไปชวนพี่ความมาอยู่ด้วยแหละถ้าวันไหนพร้อมก็มา
อืม ไม่กลัวเราอยู่ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้วคือมาทุกครั้งต้องให้เขาปูที่นอนให้ทุกครั้ง
แต่ถ้าเธอไม่มีรถเราไม่เอาเธอนะ
เรื่องของเธอสิไม่เอาตอนนี้ก็ไม่เห็นเป็นไร
<laughs>
เนี่ยมีคนรอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้พูดอย่างนี้แล้วใช่ปะ
<laughs> ไม่ได้หรอกคือตอนแรกเธอเราเข้าใจเธอผิดเลยนะเนี่ยแบบเรานึกว่าแบบทำไมวะคือไม่ทุกคนต้องอย่างนี้เพราะเขาอ่ะมีบ้านมีรถมีแบบแฟนเขาแบบปูไปทั้งหมดทุกอย่างแล้วอะคือมันดีหมดแล้วอะแต่เขายังเลือกที่จะเดินออกมาเราก็ยังงงว่าทำไมเธอถึงเดินออกมาวะทั้งที่แบบว่าสบายมากเลยคำตอบของเขาคือบอกว่าฟังเรานะของของน่ะของทุกอย่างนั่นน่ะมันไม่ใช่ของของเราอืมพี่ก็เลยแบบว่าแล้วอะไรที่แบบของเราล่ะก็ที่เราสร้างด้วยกันก็เนี่ยแหละค่ะมันเป็นที่มาของการทำเสื้อมิลันการทำเสื้อปันหรือทำอะไรที่เป็น Miran Pan เนี่ยแหละค่ะก็มีแอบเปิดบัญชีคู่กันแล้ว <laughs> ก็ยังจะคุยกันอยู่ <laughs> คุยกันอยู่เรื่องเปิดบัญชีคู่อะค่ะก็มีมีแผน
อันนี้แค่คุยนะยังไม่ได้เปิด
ถ้าจะทำ ใช่ยังให้เกิด <laughs> ไม่ได้เป็นแฟนกันนะวางแผนไว้เฉย
อันนี้แค่คุยไว้ว่าถ้าอนาคตมีโอกาสที่จะได้คบแบบคบกันจริงๆหรือแล้วก็สร้างด้วยกันจริงๆอ่ะ
ๆอืม
ก็จะทำ
แต่ก็อย่างแบบอย่างกับเสื้อ Miran Pan อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าของอะไรที่เกี่ยวกับ Miran Pan อะ ก็เราไม่ได้แบ่งครึ่งนะคะ เราจะใช้เป็นแบบด้วยกัน อืม ก็ก็ก็นี่คือพูดไว้ก็ มันพี่มิ้นกับพี่กวางมันค่อยๆเริ่มอะค่ะ ทุกอย่างมันค่อยเริ่มไปหมดเลย ค่อยๆมอง เราไม่ได้มองไกลไปจนถึงนู่นจนถึงนี่จนถึงนั่น แต่ณวันเนี้ย อืม มันเป็นอย่างนี้นะ เราช่วยกันนะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่ามันมองเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย การที่พี่กวางนั่งแพ็คของให้พี่คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย มัน คนที่เขาแบบเขาไม่ทำให้หรอก มันไม่ได้อะไร อืม แต่นี่คือเราทำด้วยกัน เราแชร์กัน ส่วนมากจะแชร์กันมากกว่า ถามว่าไปไหนมาไหนเงี้ย ใช้เงินใครออกบ้าง บางทีก็ใช้เงินพี่กวาง บางทีถ้าพี่กวางแบบ อืม มีเงินเยอะกว่าก็ใช้เงินพี่กวาง แต่ถ้าสมมติว่าครั้งแรกเจอกันก็เป็นเงินพี่อะไรเงี้ย มัน มัน มันสลับกันไปอะค่ะ เออ อย่างสมมติค่าส่งค่าส่ง สมมติอันนี้ยกตัวอย่างอะนะคะ สมมติค่าส่งอย่างเงี้ย หมดไปหมื่นหนึ่ง ตอนนั้นที่ของพี่กวางเยอะกว่า อืม ก็คนละครึ่งไปเลย เพราะว่ากวางช่วยแพ็ค กวางช่วยไปรับ คือมัน มัน มันตีมูลค่าไม่ได้อะ คืออะไรที่มันหารกันได้เราจะหารอะ อืม แต่จะบอกว่าค่าส่งเสื้อนี่หมื่นหนึ่งนะคะ
เป็นหมื่นแล้ว
<laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ
น้องๆภาคใต้เยอะค่ะ
ใช่ค่ะ ภาคใต้เยอะ
ค่าส่งก็เลยแพงอืม
ภาคใต้เจ็ดสิบห้าบาททุกคนเลย
อืม
อืม เราก็เลยใช้เงินของตัวเองเนี่ยออกไปหมดเลย คือก็เราก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าก็ขอบคุณที่ติดตามอะค่ะ
ขอบคุณน้องๆแหละ ก็มีน้องๆแหละ ไม่งั้นก็ไม่มีวันนี้
ใช่ค่ะ ก็มีเด็กๆนะคะ
บางคนอ่ะเขาอาจจะแบบชอบแฟนรวยอ่ะ คือทุกคนชอบสบายหมดแหละ มันไม่มีใครชอบลำบากหรอก ชอบมีคนรวย ชอบมีแฟนเปย์ ชอบคนแบบ แต่สำหรับพี่อ่ะ คือของของเขาก็คือของของเขา เออ พี่เลยมองว่าถ้าเราสร้างเองอ่ะ มันคงเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากเลย
อืม เพราะ เพราะ เพราะเขาพูดคำนี้ค่ะ เพราะแบบว่า เพราะเขาพูดว่า มันเป็นของของคนนั้นไม่ใช่ของของเรา แล้วพี่เลยถามว่าของของเรานี่หมายถึงอะไรไง ก็คือของที่เราหามาได้ด้วยกัน ก็ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ก็ความคิดพี่ที่มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะ ก็เพราะพี่กวางนั่นแหละ การทำเสื้อออกมาหรือการทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือเราบอกแล้วว่าเราไม่ได้ต้องการหวังผลหรือกำไรอะไรเยอะแยะ คือเรามองว่าเรา เราอ่ะ คือถามว่าได้อะไรจากการขายเสื้อหรือได้อะไรจากอะไร ถามจริงๆนะ <laughs> มันไม่ใช่ว่าเราขายของออนไลน์เนาะ เราให้ เราให้ด้วยใจ เราแบบเราแถมเราอะไรอะไรอะไรอย่างนั้นไป คือแบบมันหลายๆอย่างอะค่ะ แต่คือเรากำลังจะมองว่าถ้าอนาคตต่อไปอะ เราสามารถทำเรื่องเล็กๆน้อยๆช่วยกันไปอย่างเงี้ยได้อะแสดงว่าเราสามารถใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันได้ ถ้าเราเข้าใจกันนะนะ
แล้วน้องถามว่าทำไม
ดูดิว่ามันจะแบบ อืม
ทำไมถึงแบบว่าเป็นแฟนกันยากจัง อยากจะบอกว่าการที่จะตกลงคบกับใครคนหนึ่งอะ สิ่งแรกที่ต้องมองคืออนาคต ถ้าคนคนนี้เริ่มต้นกับเราไปเหมือนจะดี แล้วถ้าแรกๆอะมันดี แต่ถ้าถ้าแบบสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเราสองคน ไม่มีอนาคตแหละ อืม มันมันใช้คำว่าแฟนได้ไม่ได้แป๊บเดียว เออ ได้แค่แป๊บเดียว อย่างสำหรับพี่มิ้นเงี้ย แค่ถ้าเป็นเพื่อนกันยังทำได้ขนาดเนี้ย ถ้าคิดว่าเป็นแฟนกันมันคงทำได้ดีกว่านี้แหละ อืม
ใช่เรา
ออกมาดีกว่านี้
เราคือเราจะมองว่ามาถามว่ามีทะเลาะกันไหมทะเลาะนะคะเรื่องแบบไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเฮ้ยกวางทำไมเสื้อมันอีกแล้วหรอหรืออะไรกวางใส่ไปมั่วอีกแล้วหรอ
ทะเลาะค่ะ
แบบคือเราจะแบบ ไม่ได้สิมิ้น คือกวางทำคนเดียว กวางเหนื่อยคนเดียวโดยที่เราไม่ได้ช่วยหรืออะไรเงี้ยคือพี่มิ้นจะคิดทบทวนตลอดเลยแหละแต่ว่าแบบว่าก็มีแบบว่ากวางอีกแล้วหรอคือส่วนมากก็จะแบบเป็นพูดเล่นกวางล้วนๆไม่ผสมมิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบกวางล้วนๆเลยจ้าไม่ผสมมิ้นจ้าอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะแบบ เราก็แบบเราก็ซีเรียสนะถ้าสมมติว่าน้องได้ของไม่ตรงคือพี่อ่ะคือพี่จะเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ยเราทำยังไงอ่ะตอนแรกจะแบบจะทำยังไงอ่ะน้องได้ของไม่ตรงอ่ะคือคือแบบ แต่เราแบบ โอเคเราเปลี่ยนเราโอนเงินให้ได้เราอะไรให้ได้แต่เราไม่อยากจะทำร้าย คนที่เรารักทั้งๆที่แบบเขาทำทุกอย่างให้เราหมดเลยอ่ะ แต่เขาแค่เบอร์ใส่ผิดอะทุกคน
จะบอกว่าไอคนที่แบบว่าได้ถูกอ่ะ ก็คือช่วงเช้าไง <laughs> คนที่ได้แบบมั่วๆเนี่ยเริ่มแบบปั่นไม่ไหวแล้ว
แต่คือ
<laughs> โอ้
แฟนคลับเราน่ารักตรงนี้ คือไม่ว่าจะใครอะค่ะถ้าสั่งของไม่ตรงอะทุกคนก็ต้องซีเรียสไปหมดทุกคนละค่ะอย่างถ้าพี่อะสั่งของแล้วอะได้ไม่ตรงพี่สั่งของรู้ได้ไม่ครบแต่มันน่ารักตรงนี้รู้ไหมทุกคนแบบ
ใช่ ทุกคนเข้าใจอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูใส่ได้คือเฮ้ยมันเป็นเรื่องอะไรที่มันไม่น่าให้อภัยอะ
เออ
เนาะคือเวลาเราสั่งของแล้วเราเอฟของไม่ได้อะอืม
คือเราก็บอกน้องนะ อันนี้คือการสั่งเสื้อ ไม่ใช่การสุ่มเสื้อ
ใช่ ใช่ไม่ได้จะการแจกฟรีไงอันนี้คือการสั่งคือทุกคนอ่ะสั่งแล้วต้องการไซส์อะไรอย่างนี้คือพี่พยายามแบบ
เออ
เอ้ยแบบพยายามทุกรอบเพื่อจะให้มันออกมาดีที่สุดอ่ะ เออ แต่อันนี้ความล้วนๆไม่ผสมมิ้นก็ก็จะคุยกันตลกอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเออก็
มันไม่ไหวจริงๆมัน
ก็ต้องขอโทษด้วยเออ
มันจะนอนบนกองผ้าอยู่แล้วอ่ะ แล้วต้องนั่งอ่ะกี่ชั่วโมงอ่ะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันตีหนึ่งอ่ะไม่ได้พักเลย ไม่ได้นอนไม่กินข้าวด้วย ปวดท้องด้วย
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมคือเพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าเราสั่งเสื้อมาแล้วใช่ไหมเราอะเก็บเงินน้องก่อนตั้งแต่โอ้โหมาสองสามอาทิตย์อะ
มันนานแล้วไงใจอ่ะ
เรารู้สึกว่ามันนานอะ
อยากให้ได้เร็ว
พี่กับพี่กวางก็เลยต้องขอต้องขออนุญาตแล้วขอโทษคนที่สั่งส่งด่วนหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ พี่เองกับพี่กวางอ่ะ ที่แบบว่าค่าส่งเยอะคือพี่เองกับพี่กวางอ่ะตัดสินใจส่งด่วนหมดทุกคนเลย อืม หนักเบาเท่าไหร่ไม่สำคัญคือกวาง
อืม
จ่ายหมดหมดเลย
คือจ่ายหมดเลยเพื่อให้น้องได้เร็วที่สุดอ่ะ
ด่วน ใช่จ่ายหมดเลย ก็เลยตอนนี้ก็เลยบอกว่าอ่าคนที่เอฟเสื้อรอบเนี้ยค่ะที่พี่มิ้นเขียนห้าสิบหรืออะไรอย่างเงี้ย คือพี่ต้องบอก คือเราส่งแยกธรรมดาไม่ไหวคือมันมันเยอะบางทีมันไม่ทัน ก็เลยแบบตัดไปเลย ส่งด่วนอืม
น่าสงสารปันจังเลยโอ้
ก็เลยแบบ
โอ้โอ้
เอ็นดูมากมา
โอ้โอ้นะ โอ้
แกะของดีกว่าแกะชิ้นไหนดีคะ